สวัสดีครับ พบกับร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะอินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่ลอยนะครับ สามพัน วัตต์นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ บอกถึงนะฮะแบตเตอรี่นะครับ ที่ใช้แล้วก็จำนวนวัตต์ของโหลดนะครับอ่ะวิธีการต่อนะครับ ตอนนี้เราต่ออนุกรมของแบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ สองร้อย แอมป์นะครับ ต่ออนุกรมเป็นสองลูกนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เชื่อมต่อกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะ output ตัวนี้นะครับ เป็นไฟบ้านนะครับ เพื่อไปใช้ใน ตู้เชื่อมนะครับ ตู้นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องเชื่อมไปดูครับ เปิดแล้วนะ โอเค นี่ครับ เป็นไงฮะ แล้วเรามาดูฮะ มาดูที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้ตู้เชื่อมนะครับ ใช้วัตต์ไป สองร้อย ยังไม่นิ่งนะฮะ สองร้อยสามสิบเก้า วัตต์นะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ครับเป็นการใช้งานของอินเวอร์เตอร์นะครับ แบตโซลาร์นะครับ สามพัน วัตต์นะครับ ที่ร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สนใจสินค้าตรงนี้นะครับ มาเยี่ยมชมได้ที่ร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์สาขาสองถนนสืบศิรินะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ